มาเจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว ชื่อฟาร์มอะไรนะ
สวัสดีครับผมอภิรักษ์ครับผม AR Betta Home Breed ครับ
ครับ ชื่อ Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเฟซบุ๊กก็อภิรักษ์รัตนแสงงามครับผม
เบอร์โทรครับผม
0917415818 ครับ
ส่งปลาทั่วประเทศ
ครับผม
โอเค วันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างครับ มาดูชมปลาของน้องนะ
วันนี้ สายใหม่นะครับ
ครับ
มีธงชาตินะครับนี่
ธงชาติครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปลาเขตครับผมเปิดแบงค์ในราคาตัวละ300ครับ
ครับ 300โห <laughs> ทำไมมาถูก <laughs> ครับผม นี่เป็นพัฒนาเอาสายป่าเข้าด้วยไหมครับ หรือว่ายังไง
ใช่ครับตีฝากเลือดไว้ครับ
นั่นแหละผมว่าคีบมันทำไมยาวจังวะ <laughs>
เพื่อได้คีบเครื่องที่สวยงาม
ใช่ใช่ โอ้300 บาทค่าส่งเท่าไหร่นะ
ค่าส่งมาเหมาก็80 บาทครับ
โอ้380ได้ปลาสวยไปนะเพื่อนๆคิดดูนะครับ คิดดูเอาเอง ผมนำเสนอให้นะครับ แล้วมีตัวอื่นไหมครับ ตัวไหนมาใหม่ตัวนี้
ซามูไรเครื่องแดง
ไอ้ยะออกใหม่เหรอ
นี่
ซามูไรเครื่องแดง
นะครับสองห่างเลยนะ
double tail ด้วย
ใช่ครับ
นี่มันต้องทำกี่ชั้นเนี่ยครับ
double tail ด้วย double tail ด้วยนะครับเห็นไหม
นี่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ตัว300ครับ
300สีดำก็300เหรอครับ
ใช่ครับ
double tail ซามูไร300ครับ ตั้งต้นนะครับ
ครับ
โอเคแล้วมีตัวไหนอีกครับ
แล้วก็มีด้านล่างครับเป็นพวก ปลากระจีนนะผมสายพัฒนา
จีน ครับผม
นะครับ
พัฒนายังไงครับผม
พัฒนาให้ห่างเขาใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
จากปกติปลากระจีนห่างเขาจะเลียวเป็นผู้กัน
ครับผม
นี้พอเราพัฒนาปุ๊บห่างเขาจะใหญ่เวลาเขากลางห่างเขาจะตึงเขาจะกลางตึง
อ๋อ ครับตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ตัว300เหมือนกันครับ
300นะครับ
นี่
แล้วเป็นนี้เรียกว่าอะไรหางยาวนีโม่เหรอครับ เรียกว่าอะไร
ใช่ครับเป็นปลากาจีนโค้ยนิโม่ครับ
โอ้ยนีโม่ราคาเท่ากันป่ะครับ
เท่ากันครับพวกนี้
หางยาวกำลังมาเนาะผมปลากัดจีนหางยาว แล้วพวกนี้ล่ะครับผม
นี้ double tail สองห่างครับผมนิโมกาซี่
double tail สองหาง ไอ้ยะ <laughs> มีลูกเล่นใหม่ด้วยเว้ย
ราคาชุดนี้ฝั่งนี้ตัว300ครับ มี 300แล้วก็ด้านนู้นก็มีตัว200
เอาละเว้ย double tail
ตัวเมียตัว 3
double tail โอ้โห
ตัวนี้สวยกว่า หรือว่าตัวนี้สวยกว่า ตัวนี้สวยไหม
โอ้สวยนะ
ตัวนี้
เรียกว่าอะไรครับเนี่ย สีมันสวยดี
เป็นนิโม่ลายไฟครับ
นีโม่ลายไฟ
ครับ
ลายไฟสีอย่างนี้มันจะออกแบบนี้ทุกตัวมันในคอกมันหรือว่ามันเอาหลุดออกมา
ได้ครับได้ครับ
ได้ด้วยโอ้แสดงมันนิ่ง
เปอร์เซ็นต์การได้อยู่ครับ
อ๋อ นี่ก็300เหรอครับ
300เหมือนกัน
ไอ้ยะ
ครับ
เอาแล้วนะครับ สั่งได้นะครับ เบอร์โทรที่ต้นคลิป ได้อย่างอื่นก็
ด้านนู้นก็เป็น
เหมือนกัน
multicolor ครับนู่น
multicolor
color นะครับผม สองชั้นบน250ตัวละ 250นะครับ
200 ครับผม แล้วก็พวกสีหวาน candy นี่มันยากไหมครับทำยากครับ
ทำยากไหมมันก็ยาก
หรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือการที่เราทำให้สีสันเขาออกมาหวานให้เขาออกแบบสวยๆเนี่ย
หวาน ครับ
มันต้องการมันอยู่ที่การเลือกพ่อแม่พันธุ์เข้า ใช่ครับว่าเราต้องการใส่หวานมากน้อยแค่ไหน ครับจะประมาณนั้น
อย่างสายหวานกับ candy ทั่วไปนี่จะไหนจะตลาดตอบรับดีกว่า
ไม่ ต่างกัน
ไม่ต่างกันนะ
ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
เพียงแต่เราทำให้มันหลากหลาย
ใช่ใช่ครับใช่
เยอะขึ้น ตอนนี้ double tail มาแรงแล้วเห็นทำ double tail ออกมา
อ๋อ double tail ต้องบอกว่า
สวยๆทั้งนั้น ตลาดยังไม่ค่อยมีหรือว่าไงครับ
ตลาดมีครับตลาดมีแต่ว่าที่กำลังเป็นกระแสเพราะว่าหนึ่งคือ
มี
pattern
อื
เครื่องที่ทรง
ม
double tail จะสวยหรือไม่สวยต้องอยู่ที่หาง
อ่า อืม
หางต้อง balance ถึงจะสวย
ครับ ครับ
เกิดหางอีก เล็กบ้างใหญ่บ้าง
อือฮึ
มันก็ไม่สวย ครับจะประมาณนั้นนะครับความยากของการทำสองหางคือทำไงให้ได้หางเท่ากัน
อืมครับ สีสันนี่ก็ไปตาม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วทำออกมาตัวนี้ยากไหมครับผมว่าสวยนะตัวเนี้ย
ชุดนี้ต้องบอกว่าทำยากครับ
เหรอมันมีสีแดงเข้ามาด้วยนะ
ใช่ครับทำยาก
ทำไมสีแดงมันเฉพาะขึ้นตรงครีบตรงหางเหรอ
มันเป็นการ ต้องบอกว่ามันเป็นการไล่สีสันครับ
ออกคอกหนึ่งออกเยอะไหมครับอย่างนี้
เป็นการ คอกหนึ่งออกเยอะถ้าเกิดให้ได้เครื่องแดงเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะครับ
ผมก็ว่าเครื่องแดงสวยนะ
เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะ
ครับ
เป็นปลาที่ทำเปอร์เซ็นต์ยาก
อืม
สำหรับเครื่องแดง
ครับ ลูกค้ามีให้เลือกแล้วนะครับเลือกสรรกันเอาเองนะครับผมมีหน้าที่นำเสนอสิ่งดีๆมาให้ท่านครับเหมือนผมไปตลาดปลาผมไปดูอะไรก็เพื่อนๆก็ได้ดูอย่างนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับร้านนี้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
เบอร์โทรครับผม 0917415818 ครับ
เฟซครับผม
เฟซอภิรักษ์รัตนแสงงามครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ